นี้ค่ะที่บริเวณอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองกวานพะเยาค่ะก็มีกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมเดินวิ่งโอลิมปิกเดย์สนามที่สองค่ะประชาสัมพันธ์การที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเตรียมความพร้อมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเยาวชนในปี สองพันสามสิบ นะคะมีนักวิ่งหลายพันคนค่ะรวมถึงนักแสดงจากช่องสามไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะคะติดตามการรายงานจากคุณณัฐวัฒน์อิงควิธานกันค่ะ
วันนี้กีฬาท้องถิ่นของไทยอย่างมวยทะเลครับถูกจัดร่วมกับกีฬาสากลในโอลิมปิกเนื่องในงานโอลิมปิกเดย์ที่กวานพะเยาแห่งนี้ครับก่อนที่ประเทศไทยจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกเยาวชนในปี สองพันสามสิบ ครับ
กีฬามวยทะเลสร้างสีสันเรียกเสียงหัวเราะและสร้างรอยยิ้มให้กับทั้งนักกีฬาและผู้ชมที่กวานพะเยา กีฬาพื้นบ้านของไทยถูกถ่ายทอดผ่านสื่อประชาสัมพันธ์งานเดินวิ่งโอลิมปิกเดย์ร่วมกับกีฬาทางน้ำอื่นๆอย่างพายเรือกะละมัง ลองนึกภาพตามดูนะครับถ้าหากกีฬาพื้นบ้านของไทยบรรจุแข่งขันในโอลิมปิกเยาวชนมีชาวต่างชาติแข่งขันด้วยก็คงจะสนุกไม่น้อยนอกจากกีฬาพื้นบ้านแล้วยังมีกีฬาสากลมาจัดแข่งขันในงานโอลิมปิกเดย์อย่างบาสเกตบอลสามคนซึ่งกีฬานี้ไทยเพิ่งคว้าสองเหรียญทองในซีเกมส์ที่ประเทศเวียดนามรวมถึงสเก็ตบอร์ดซึ่งบรรจุในโอลิมปิกครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้วมีเยาวชนสมัครแข่งขันสองกีฬานี้ที่กวานพะเยาเป็นจำนวนมาก สำหรับกิจกรรมเดินวิ่งโอลิมปิกเดย์สนามที่สองที่กวานพะเยาจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์กับคนไทยและถ่ายทอดเรื่องราวไปที่โอลิมปิกสากลในโอกาสที่ไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเยาวชนปี สองพันสามสิบ
แกรมเดินวิ่งโอลิมปิก
โดยนายพิชัยชุนหวชิระรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยประธานงานโอลิมปิกเดย์
เดย์ สองศูนย์สองสอง เพื่อจัด
และนายสลักฤทธิ์สลักคำผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาลงเรือเก็บวัชพืชบริเวณริมกวานพะเยาในกิจกรรมกีฬารักโลกตามนโยบายของโอลิมปิกสากลด้วย
ประเทศไทยกำลังเสนอตัวเพื่อจะเป็นเจ้าภาพในการจัดเอ่อเขาเรียกว่ายูธโอลิมปิกหรือว่าโอลิมปิกสำหรับเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ซึ่งเขาจะจัดเนี่ยเราขอเสนอตัวในปี สองพันสามสิบ หรืออีก แปด ปีจากนี้ไปนะครับ ถ้าจัดได้ก็จะเป็นงานใหญ่ระดับโลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเสนอตัวว่าเรามีความพร้อมทั้งเรื่องการกีฬาการออกกำลังกาย แล้วก็เป็นไปตามนโยบายนะฮะรักสิ่งแวดล้อม เพราะเห็นว่าในการออกกำลังกายเนี่ยเราจะใช้ทุกอย่างที่มันเป็นรีไซเคิลให้มากที่สุด นะครับ ก็ตรงตามวัตถุประสงค์จริงๆนะครับ ก็หวังว่าอันนี้จะเป็นการจุดชนวนแนะนำจังหวัดด้วย ให้คนมาเที่ยวที่นี่มากขึ้น
จังหวัดพะเยาแม้จะเป็นเมืองรองแต่อุดมไปด้วยสถานที่ตามธรรมชาติช่วงเช้ามีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของบนถนนที่มีคนเดินและออกกำลังกายริมกวานพะเยาซึ่งพ่อเมืองพะเยามองว่ายังมีอีกหลายจังหวัดที่ถูกยกให้เป็นเมืองรองแต่พร้อมจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวและกีฬา
คนมองหาวิ่งวิ่งหาเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องหาอาหารที่มีคุณภาพปลอดภัย สินค้าจะต้องได้ จี ไอ สินค้าจะต้องได้ จี เอ พี นะครับ การเดินทาง การพักผ่อน ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอากาศต้องดี นะครับ ปัจจัยพวกนี้พะเยาเรามีพร้อม
โดยช่วงเย็นวันนี้เหล่าคนรักการออกกำลังกายหลักพันคนที่สมัครเข้าร่วมโอลิมปิกเดย์ได้วิ่งชมทิวทัศน์ริมกวานพะเยาในระยะ สิบ และ ห้า กิโลเมตร หลายคนไปวิ่งสนามแรกที่ริมฝั่งโขงหนองคายมาแล้วเกิดติดใจมาวิ่งชมวิวธรรมชาติที่นี่อีก โดยมีสองนักแสดงทูตโอลิมปิกอย่างโตโน่ภาคินและนิชาณัฐนิชามาร่วมกิจกรรมพล็อกกิ้งหรือเดินวิ่งเก็บขยะในโอลิมปิกเดย์สนามที่สองด้วย
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนนะเจ้าให้ทุกคนนะเจ้ามาแอ่วที่เมืองเหนือของเฮานะเจ้าไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่พะเยาน่านแป้อย่างก็มาเต้าเจ้ามีอย่างให้ทำนักขนาดมีผ้าพื้นเมืองงามๆให้ซื้อกระปิกไปตยเจ้าก็มาแอ่วกันนักๆนะเจ้า
สำหรับกิจกรรมโอลิมปิกเดย์ สองพันยี่สิบสอง สนามที่ สอง ที่กวานพะเยาแห่งนี้ครับก็ปิดฉากลงในช่วงเย็น ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์การเสนอตัวเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเยาวชนของประเทศไทยในปี สองพันสามสิบ ครับ สำหรับสนามที่ สาม ของโอลิมปิกเดย์จะไปจัดแข่งขันที่ไหนติดตามรายละเอียดได้ที่เพจของโอลิมปิกเดย์ไทยแลนด์นะครับ วุฒิพงษ์แพ่งสุภาถ่ายภาพณัฐวัฒน์อิงควิธานรายงานจากกวานพะเยาจังหวัดพะเยาครับ